เมื่อเราเห็นพระพุทธรูปอันทรงคุณค่าเราก็จะได้น้อมนำคำสอนของท่านไปประพฤติปฏิบัติในที่สุดแล้วเราก็จะพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง
รู้เห็นเป็นบุญ
สวัสดีครับผมอ๋อณธนาหลงบางพลีครับวันนี้นะครับพวกเราอยู่กันที่วัดพุทธธาตุสองดวงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่กับภารกิจน้อมถวายพระพุทธรูปเนื้อดินศิลาดลนั่นเองครับ
พี่ก็ได้ถวายพระพุทธรูปมาหลายองค์แล้วนะคะแต่องค์นี้จะมีความพิเศษงดงามมีความเป็นเอกลักษณ์พี่ก็เลยรู้สึกปลื้มปิติมากเลยเรายิ่งได้ทำบุญกับบูรณพุทธเนี่ยก็มั่นใจเลยว่าได้เนื้อนาบุญจริงๆค่ะ
พระพุทธรูปสวยมาก
ปิติในใจองค์พระงามมาก
เห็นพระพักตร์ของพระองค์ท่านนั้นสัมผัสได้ถึงความสงบสุขเจ้าแล้วก็ความสุขที่มันออกมาจากภายในอะเจ้า
พอเราได้กราบได้ไหว้แล้วมันรู้สึก ตื้นตันรู้สึกปิติบอกไม่ถูกเหมือนได้กราบองค์ท่านเลยค่ะ
ขอบคุณมูลนิธิบูรณพุทธที่ให้โอกาสได้เข้ามาร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ
ขออนุโมทนาบุญกุศลทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในบุญในครั้งนี้ประสงค์สิ่งใดสิ่งที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการเทอญ
พิธีวันนี้ก็ชุ่มชื่นหัวใจปีติใจมากเลยนะครับพี่หน่อยเนาะก็ขอเชิญทุกท่านนะครับที่ได้รับรู้แล้วก็มีส่วนในบุญนี้อนุโมทนาในมหากุศลนี้ร่วมกันครับสาธุ